สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง C โฟร์ Curio นะคะ วันนี้ C ก็กลับมาอยู่กับเกม Potion Craft Part ที่ สิบ แล้วค่ะ ตอนนี้พวกเราดำเนินจนถึง สอง สูตรสุดท้ายแล้ว ก็คือเป็น Philosopher's Stone กับ Life Salt นะคะ ซึ่ง C ได้ไปดูสูตรมาแวบหนึ่งแล้ว <laughs> ต้องขอบอกเลยว่า ยาก ยากแบบ ยากตะโกน ดูดิ อย่างละอันน่ะ คือคือบางอันยังพอว่าอยู่เนาะ แต่แบบ อืม อย่างละอัน ใช่เลย ซีเลยคิดว่า ซีอะจะทำ นี่ไง เนี่ย แล้วมันก็จงใจทำให้มันสลับกันด้วย นี่ไง แล้วก็สูตรเกลือใส่ตรงนี้ ซีก็จะทำรูบิโดเพิ่มอันนึงเนาะ ซึ่งซีขาด water cap ต้องรอเขา เอาของมาส่งก่อน อุ้ยตายลืม อ๋อ เห็ดเก็บหมดแล้ว อ๋อ ลืมนอน ก็ว่าอยู่ทำไมแบบของเคลียร์หมดแล้ว <laughs> โอเค ตามนี้ค่ะ ขึ้นวันใหม่ละ <laughs> เมื่อกี้เออเลย นึกว่าแบบ เฮ้ย เดี๋ยวลูกค้าก็ไม่มา ไม่มีอะไรมาเลย และซีว่าขยายตาตัวเองตรงนี้ดีกว่า แล้วก็รับลูกค้า รีบรับลูกค้าก่อน แล้วก็ค่อยย้ายไปอยู่ข้างหลังร้านเนาะ เขาต้องการยาอีกแล้วอะ เอออ๋อ กาว อืม นี่ อ๋อ นี่ไง อ่ะ เนี่ย มันก็คือ มันคือ แล้วก็ อ๋อ หดไซส์ลงมาเนาะ เอ๊ะ อ๋อ ผิวเป็นหิน บรรยายยาวมากเลย บอกว่าฉันโดนนู่นโดนนี่ อุบัติเหตุเยอะเหลือเกิน ก็แบบต้องการอะไรกันแน่ สั้นๆง่ายๆได้ใจความ แบบคุณลุงคนนี้ แต่คุณลุงคนนี้ก็พูดอ้อมๆเหมือนกัน เนี่ย อย่า ไม่ใช่กำนัด มันคืออะไรเนี่ย อ๋อ เมา โห เอ่อ อ๋อ โอเค ผิวหิน และคุณลุงขายเห็ดมาแล้ว แล้วซีก็ทำรูบิโดหนึ่งอัน เรียบร้อย เอ โยนใส่ศัตรูเหรอ อ่ะ แค่นี้ละกันเนาะ เคลียร์ของในสต็อกก่อน อ๋อ ยารักษา เอ ยาพิษเนาะ ยารักษา อันนี้ นักประดาน้ำมาอีกแล้ว มองเห็นแฮะ และ อันสุดท้าย โอเค ของเต็มสต็อกแล้ว มา ต้องการยาอะไรเนี่ย อ๋อ ยาหดเนาะ เอาไป และนั่นคือลูกค้าคนสุดท้าย งั้นก็ตามนี้ ปิดจ็อบ โอเค เรียบร้อย มา รับลูกค้าต่อ โอเค ขายคริสตัล อุ๊ย อันนี้มีของใหม่มา เราไม่เคยเห็นมาก่อน อืม มา อุ้ย เห็นแล้วสะดุ้งเลยลืมไปเลยว่าแพง อ่ะ ไม่ต้องจ่ายแล้วกัน แค่นี้แหละ ไป นี่ โอเค เหมือนเราไปล้างสต็อกเขาเลยอะ <laughs> อุ้ยอุ้ยระวังระวังระวัง โชคดียังพอกู้ได้นะเนี่ย โอเค ถือซะว่าเตรียมสต็อกก่อนเริ่มปั่นยาหนักๆแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ลูกค้าหมดสำหรับวันนี้แล้ว ซีมีของยาในสต็อกเพิ่ม มีสามสูตรเนี่ย มีสูตรเกลือ สูตรเกลือ เล่นแร่แปรธาตุด้วย สูตรเกลือนักปราชญ์ งงเลย อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ อืม เอ๊ะ ซีไม่มียาเมาแฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นอย่างนั้น โชคอยู่นี่ แรงบันดาลใจอยู่นี่ โอเค ที่เหลือก็คงเป็น อ๋อ ยางั้นเดี๋ยวซีทำสองตัวนี้ก่อนละกัน เบสิก The Basic นะคะ มันอยู่แถวๆนี้หมดเลยอะ มีอะไรบ้างวะ ห้าอย่างอะ ระเบิด ระเบิดไฟสายฟ้าน้ำแข็งพิษ เนี่ย ระเบิดไฟสายฟ้า พิษน้ำแข็ง ใช่ไหม ใช่ พิษน้ำแข็ง อืม เผลอกดสักครู่นะ ไหนว่านี่นี่อันนี้ ซีว่าซีเริ่มงงแล้ว คือซีอะ ไม่ได้บันทึกสูตรยา hallucination หรือมึนเมาไว้ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีอยู่ในคลังของซี ซีก็เลยงงอยู่ว่าซีไปทำ ตอนไหน แล้วยามันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย นั่นสิ คือ คือยามันอยู่ไหนเนี่ย ซีว่า ยาน่าจะอยู่ข้างบนน่ะ งงเลยอะ งงมาก เดี๋ยวนะ ใช่ ไม่อยู่ในนี้ อ้อ อ๋อ ในนี้ โอเค โอเค อืม นอนก่อนละกัน แล้วก็รับลูกค้าเลยละกันนะคะ อ่า นักเล่นแร่แปรธาตุมาอีกแล้ว นี่ไง สอง สองหมื่น มา ลดไปหมื่นหนึ่งแล้วเราก็ เหลือเจ็ดพัน แห้งกรอบเลย ไอ้ยา ให้พืชตัวเร็วขึ้นเหรอ อ่ะ แล้วก็ อุ้ย ทำไม ตัวเยอะมาก ต้องการยา อ๋อ ขยายไซส์ อ่ะ กันกรดเนาะ อ่ะ สู้กับมังกร ช่วงหลังๆคนล่ามังกรเยอะเนาะ ฤดูล่ามังกรหรือไงนะ อ๋อ ให้พลัง เราขายยาเป็นสต็อกอะ เดี๋ยวนะ อ่ะ กันเวท ขอยาเลยนะคะ เอ นี่ มานะ ไหนดูหน่อย ตามนี้แหละ เอ กรดเนาะ นี่ ทำให้เชื่องช้าเหรอ อืม ยารักษา ความคล่องแคล่วว่องไว เอายาไปเนาะ ต้องการยาด้วยเหรอ อ๋อ ตา ไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้แล้วงั้นไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็จบวันที่ สี่สิบแปด ซื้อสูตรมาครบหมดละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซีว่าซีน่าจะต้องเหมาสต็อก แล้วรีบนอนดีกว่า มา เฮ้ยนี่มัน โห สยองขวัญกว่าไอ้นี่อีก โอ้พระเจ้า เอ๊ะ โจมตีแรงขึ้นเหรอ อ่ะ เอ อุ้ย ไอ้ยา ขายผิดคน อ่า อืม ต้องค่อยๆได้อะ มันได้แค่ทีละหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกสองเองอะ ไอ้ยา ต้องค่อยๆสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยอะ เอ่อ ให้ตัวใหญ่เท่ากันเหรอ อืม นี่ ครบแล้ว ไม่มีอะไร อืม ยังไม่รู้เลยว่าซื้อเอาไปใส่ยังไงดี โอ้ เอาที่สบายใจเลย ได้แค่นี้แหละ ลูกค้าหมดแล้วสำหรับวันนี้ เอ่อ นี่ไง hallucination มา บางครั้งก็ลุ้นนะเนี่ยว่าจะรอดหรือไม่รอด ถ้าจะยากแฮะ อันนี้แล้วกันเนาะ พอดีเลย แล้วก็ อย่างนี้ เรียบร้อย โอเค อย่างน้อยก็ทำเสร็จไปแล้วสองตัวเนาะ แล้วก็บันทึกสูตรใหม่ด้วย นี่ไง แล้วก็มียาป้องกัน อันนี้เป็นเบสิก อันนี้ก็ค่อนข้างเบสิก ไอเนี่ย ยากนิดหน่อย อันนี้ก็ค่อนข้างยาก ประมาณนั้นนั่นแหละ แต่เดี๋ยววันนี้ซีว่า ซียังคิดว่าเดี๋ยวยังไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วกันเนาะ อืม อยากซื้อของก่อนน่ะ แล้วก็เน้นไปที่เพิ่มลูกค้าด้วย โอเค เอ อ้อ ไฟ เราขายยาสต็อกค่ะรอบนี้ กลับมาอีกแล้วเนาะ เอ อ้อ ย่อตัว ต้องการยา อ๋อ ล่องหน เรียบร้อย อืม วันนี้ก็จบแล้วฮะ เดี๋ยวนะ เพิ่มลูกค้า ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้เราซื้อของขายสต็อก แล้วก็พยายามเพิ่มชื่อเสียงกลับมาเหมือนเดิม เพราะตอนซีขายของซีไม่ค่อยได้อ่านละเอียดเท่าไหร่เนาะ พลาดท่าเองแหละ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็จบ part ที่สิบของ Potion Craft แล้วนะคะ ไปค่อนข้างไวเลยแหละ เพราะว่า เพราะว่าซีอยากแบ่งให้มันเป็นแบบทีละนิดทีละหน่อยด้วยแหละ เพราะดูจากทรงแล้วน่าจะอยู่ด้วยกันอีกยาว ในการทำสูตรโดยเฉพาะหน้านี้นะคะ น่าจะปาไปหลายวัน หลังๆที่เราไม่ต้องพึ่งพาอะไรแล้ว ก็แค่รอคนมาซื้อของอย่างเดียวแล้วเนาะ เพราะที่ซีต้องปะทำเงินเยอะๆอะ เพราะว่าเอามาซื้อสูตรพวกนี้แหละ ยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้นะคะ วันนี้ซีขอจบ part สิบไปก่อนเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ